สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการฮวงจุ้ยเพื่อชีวิต เป็น podcast ที่จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ ศาสตร์ตรีสัมพันธ์หรือวิชาฮวงจุ้ย ตามหลักปรัชญาของสำนักหทัยเมฆา จัดรายการโดยอาจารย์วรันดรและ angelazin สำหรับซีซั่นหนึ่งนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องปัจจัยการใช้ฮวงจุ้ยให้ได้ผล โดยอิงตามเนื้อหาในหนังสือสนามปราณสถิต เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันลึกๆ ถึงแนวคิดจากคลิปช่วยเหลือพึ่งพิงของรายการฮวงจุ้ยเพื่อชีวิตนะครับ ซึ่งมาจากสำนักหทัยเมฆา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราจะมาดูกันว่าหลักการช่วยเหลือพึ่งพิงเนี่ยมันไปเกี่ยวกับการใช้ฮวงจุ้ยให้สำเร็จได้ยังไง และทำไมถึงเป็นหัวใจหลักเป็นปณิธานของสำนักนี้เลย โอเค มาลองแกะกันดูครับ
ค่ะ คือปณิธานหลักของสำนักเลยนะคะ คือเป็นหนึ่งกับฟ้าดินให้คนพึ่งพิง อันนี้เป็นแก่นมากๆเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็เอ่อนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งด้วยค่ะ ที่ว่าทำไมช่วงแรกๆสำนักถึงไม่เน้นสอนเรื่องเอ่อผู้ปรับฐานสภาวะหยินนะคะ
อ้าวเหรอครับ มันมันเกี่ยวกันยังไงครับที่ว่าการช่วยเหลือพึ่งพิงมันไปเอ่อขัดกับการฝึกเรื่องหยิน
คืออย่างนี้นะคะ ธรรมชาติของผู้ที่จะปรับฐานหยินได้ดีเนี่ย ตามหลักวิชาเลยนะคะ คือต้องฝึกให้สภาวะจิตมันนิ่ง สงบมากๆ สอดคล้องกับพลังหยิน
ครับ นิ่งๆ เก็บเก็บ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันหมายความว่าต้องลดต้องลดความปรารถนาดีต่อผู้อื่นลงไปบ้าง คือเจตนาที่มันจะพุ่งออกไปช่วยเนี่ยต้องน้อยลงเพื่อให้ข้างในมันนิ่งพอจริงๆ
อ๋อ
ผลก็คือมันจะทำให้ดูเหมือนเอ่อเฉยชาไม่ค่อยยินดียินร้าย ซึ่งมันจะไปตรงกันข้ามกับปณิธานหลักที่เราอยากจะเป็นที่พึ่ง อยากจะช่วยคนอื่นนะคะ
เข้าใจแล้วครับ คือสภาวะที่ต้องใช้ทำงานกับหยินมันสวนทางกับเจตนาที่ต้องแสดงออกเวลาจะไปช่วยเหลือคนอื่น อืม และอย่างนี้ความรู้เรื่องหยินนี่คือไม่ได้สอนเลยเหรอครับ
สอนค่ะ แต่ว่าจะสงวนไว้ให้สิทธิ์ระดับที่สูงขึ้นไปอีกนะคะ เอาไว้ป้องกันตัว ไม่ได้มีเจตนาให้เอาไปใช้ปรับแก้ให้คนอื่นโดยตรง
อ๋อ ครับครับ
สำนักก็เลยจะเน้นสร้างผู้ปรับฐานสภาวะอย่างมากกว่า ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจำเป็นต้องมีความปรารถนาดีต่อผู้อื่นเป็นพื้นฐานสำคัญอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับการปรับฮวงจุ้ยทั่วไปตามบ้านเรือนหรือสถานประกอบการที่เราเน้นช่วยเหลือผู้คนเป็นหลักอยู่แล้วค่ะ
อืม แล้วเหตุผลจริง ๆ ที่ว่าทำไมการช่วยเหลือพึ่งพิงถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ คือถ้าเรามีความรู้ฮวงจุ้ยแม่นๆเลยเนี่ย มันยังไม่พออีกเหรอครับ
เอ่อตรงนี้มันมีอะไรมากกว่าแค่ความรู้นะคะ มันเกี่ยวโยงกับหลักการที่ว่าให้ก่อนจึงย้อนคืนด้วย
ให้ก่อน
ใช่ค่ะ คือเมื่อเราไปช่วยเหลือคนอื่นทำให้เขารู้สึกว่า เออ เราพึ่งพาได้จริง ๆ นะ มันจะค่อยๆ เกิดเป็นความผูกพันขึ้นมาก่อน
ครับ
แล้วจากความผูกพันมันก็จะกลายเป็นความยอมรับ แล้วก็นำไปสู่ความเชื่อมั่นในตัวเราในวิชาที่เราใช้อะค่ะ
อ๋อ งั้นก็แปลว่าการที่เราต้องไปสร้างความเชื่อมั่นให้เจ้าชะตาก่อนเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องความสัมพันธ์ที่ดีเฉยๆ แต่เป็นเหมือนเอ่อเทคนิคหรือกลยุทธ์อย่างหนึ่งเลย เพื่อให้การปรับฮวงจุ้ยมันได้ผลเต็มที่ เพราะเขาจะยอมรับและทำตามที่เราบอก
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ความเชื่อมั่น ความร่วมมือจากเจ้าชะตาเนี่ยสำคัญมากๆค่ะ ที่จะทำให้การปรับแก้มันสำเร็จผลได้จริงๆ
ครับผม
การทำให้เขารู้สึกพึ่งพิงเราได้เนี่ย ก็เลยเหมือนเป็นเป็นบันไดขั้นแรก เป็นกลยุทธ์เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดจริง
พอจะมีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับว่าการช่วยเหลือพึ่งพิงในแบบที่ว่าเนี่ยหน้าตามันออกมาเป็นยังไงบ้าง
ๆ อืม มีค่ะ มีแนวคิดเรื่องโครงการที่พักอาศัยที่ทางสำนักเคยร่างๆไว้อะนะคะ
โครงการที่พัก
ค่ะ คือสร้างสภาพแวดล้อมที่มีการวางผังปราณ หรือก็คือการจัดวางพลังงานตามหลักฮวงจุ้ย ให้มันถูกต้องสมบูรณ์แบบจริง ๆ
ครับ
เพื่อเป็นที่พึ่งพิงให้กับคนที่เอ่ออยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมที่อาจจะแก้ไขได้ยากมาก ๆ อย่างเช่น ในชุมชนแออัด ให้เขามีโอกาสได้ย้ายเข้ามาอยู่ในที่ที่ดี เพื่อปรับเปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาอะนะคะ
โหฟังดูเป็นโครงการที่ใหญ่แล้วก็น่าสนใจมากๆเลยครับ แล้วการช่วยเหลือในโครงการนี้จะเป็นรูปแบบไหนครับ
คือในระดับพื้นฐานเลยนะคะ เป้าหมายคือแค่ความราบรื่นก่อนเลยค่ะ
ราบรื่น
ใช่ค่ะ คือให้ชีวิตเขาดีขึ้นแน่นอน อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหรวยรุ่งเรืองทันที แต่คือให้มันไม่ติดขัด ให้มันดีขึ้นแน่ๆ ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะสนับสนุนถึงขั้นให้เอ่ออยู่ฟรีได้เลยในช่วงแรก
อ๋อครับ
พอชีวิตเขาเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ย ก็อาจจะค่อยๆ ขยับไปอยู่ในส่วนที่ต้องเช่า ที่มีผังปราณที่ส่งเสริมในระดับที่สูงขึ้นไปอีก เพื่อยกระดับชะตาต่อไปเรื่อยๆ นะคะ
แล้วเกณฑ์การคัดเลือกคนเข้ามาอยู่ล่ะครับ ถ้าไม่ใช้เรื่องฐานะ แล้วใช้อะไรเป็นหลัก
หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือความเชื่อถือศรัทธาค่ะ ต้องมีศรัทธาในหลักวิชานี้จริงๆ
ศรัทธา
ค่ะ เพราะความศรัทธานี้แหละค่ะ ที่จะทำให้เขาเปิดรับพลังงานดีๆ จากผังปราณที่เราจัดไว้ได้อย่างเต็มที่ มันจะไม่เกิดการต่อต้านจากข้างในใจเขาเอง
อ๋อ
แล้วโครงการแบบนี้จะไม่มีการขายขาดนะคะ เพื่อที่เราจะยังควบคุมภาพรวมของผังปราณทั้งหมดให้มันสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาได้ค่ะ
ฟังดูแล้วการช่วยเหลือแบบนี้มันเหมือนจะเน้นเรื่องภายใน เรื่องจิตใจมากกว่าแค่เรื่องความเป็นอยู่ภายนอกอย่างเดียวนะครับ
การอภิวัตทางจิตวิญญาณของเขาด้วย
จิตวิญญาณ
ค่ะ เป็นความตั้งใจที่จะดูแลกันไปตลอดชีวิต แล้วก็ส่งเสริมให้เขาได้พัฒนา ไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นตามศักยภาพของแต่ละคนนะคะ
กลับมาที่ตัวผู้ปรับฐานฮวงจุ้ยเองบ้างนะครับ ทัศนคติของผู้ให้ความช่วยเหลือตรงนี้ มันสำคัญมากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้โห สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ คือตัวผู้ปรับฐานเองเนี่ยต้องรักษาความปรารถนาดี ความตั้งใจจริงที่จะช่วยเหลือเนี่ยไว้เสมอเลยนะคะ เพื่อให้พลังงานที่เราส่งออกไปมันบริสุทธิ์จริงๆ
ครับ
แต่มันก็ต้องมีการคัดกรองผู้รับด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าช่วยทุกคนแบบไม่เลือก
คัดกรอง
อ้าว หมายความว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับความช่วยเหลือแล้วครับ มีเงื่อนไขอะไรเป็นพิเศษ
ก็ต้องพิจารณาค่ะว่าการช่วยเหลือนั้นๆเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับตัวผู้รับจริง ๆ หรือเปล่า คือมันจะนำไปสู่การพัฒนาตัวเองของเขาไหม
อือฮึ
แล้วก็มันจะส่งผลดีต่อส่วนรวมด้วยหรือเปล่า เช่น พอเขาดีขึ้นแล้ว เขาสามารถเอาผลลัพธ์ที่ดีนั้นไปต่อยอด ไปช่วยเหลือคนอื่นต่อได้ไหม
ครับ
ถ้าดูแล้วการช่วยเหลือครั้งนี้อาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ในลักษณะนี้ คืออาจจะไม่ได้ช่วยให้เขาพัฒนาหรือไม่ได้ส่งผลดีต่อส่วนรวมเท่าไหร่ ก็อาจจะไม่ใช่กรณีที่ควรจะเข้าไปช่วยเหลือตามแนวทางของสำนักอะค่ะ
อืม สรุปได้ว่าแนวคิดช่วยเหลือพึ่งพิงของสำนักหทัยเมฆานี่ มันไม่ใช่แค่เรื่องทำบุญทำทานทั่วไป แต่เป็นเหมือนเอ่อปัจจัยเชิงกลยุทธ์เลยนะครับ ที่มันเชื่อมโยงทั้งทัศนคติของผู้ปรับฮวงจุ้ยเอง ความพร้อม แล้วก็ความศรัทธาของผู้รับอย่างแยกกันไม่ออกเลยจริง
ใช่ค่ะ มันคือการเอาหลักวิชามาผสมผสานเข้ากับความเข้าใจในกลไกของจิตใจคน แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ด้วยค่ะ
ๆ ครับ มันส่งผลต่อความสำเร็จของการใช้ศาสตร์นี้โดยตรงเลยนะเนี่ย และทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอะไรกันแน่
ก็นั่นน่ะสิคะ
น่าคิดต่อจริง ๆ นะครับ การที่เราต้องไปสร้างศรัทธาในตัวผู้รับก่อน หรือการที่ต้องเลือกช่วยเหลือเฉพาะบางคนเนี่ย มันสะท้อนมุมมองต่อธรรมชาติของมนุษย์ หรือว่าความหมายจริง ๆ ของคำว่าการช่วยเหลือในมุมมองนี้อย่างไรบ้าง อืม อันนี้คงเป็นคำถามให้เราได้เก็บไปคิดกันต่อได้นะครับ
ขอบคุณที่ติดตามการเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จบไปแล้วสำหรับ อี พี นี้ของเรา หวังว่าทุกคนคงพอจะได้มุมมองทัศนะใหม่ๆกันบ้าง ถ้ารู้สึกชอบหรือใช่ ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ